หิวกันแล้วหรือยัง
หิวมาก
ถ้าหิวมากนะต้องรีบไปที่นี่เลยค่ะพาไปที่ร้านไก่ต้มน้ำปลาบางจาน
เฮ้ย
ร้านนี้นะว่าไก่นุ่มน้ำจิ้มก็เด็ดเด็ดทุกจานจริงด้วยนะคะที่สำคัญแม่ค้าก็แซ่บเหมือนกันร้านนี้เด็ดแค่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
ปกติไก่ต้มน้ำปลาเขาจะต้มกันเป็นตัวใช่ไหมคะแต่ว่าเราอ่ะจะใช้เป็นน่องติดสะโพก ลูกค้าก็จะบอกว่าไก่นุ่มค่ะแล้วก็ทานกับข้าวมันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเข้าเข้ากันดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเมย์นะคะเป็นเจ้าของร้านไก่ต้มน้ำปลาบางจานค่ะ
ค่ะแมลงปอค่ะทำด้วยกันค่ะ
ทำไมถึงใส่ชุดนี้เล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> สานฝันวัยเด็กค่ะตอนเด็กอยากเป็นพริตตี้ก็เลยเป็นที่มาก่อนพริตตี้ขายไก่ต้มน้ำปลาค่ะ เกือบทุกวันค่ะมันก็จะมีชุดพริตตี้ด้วยแล้วก็แบบเป็นชุดแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเซ็กซี่กว่านี้เหรอ
ก็เป็นเซ็กซี่เซ็กซี่แวบซ้ายแวบขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำว่าบางจานมาจากบางจานก็ไก่บางจานก็หมูค่ะเพราะเราขายสองอย่างที่เมย์จะนำเสนอก็คือจะเป็นบางจานดูโอค่ะบางจานดูโอก็คือเราจะมีข้าวมันให้ลูกค้านะคะสองถ้วยค่ะมีไก่เป็นกับข้าวนะคะแล้วก็น้ำซุปแยกให้ซึ่งชุดนี้พิเศษนะคะจะเสิร์ฟน้ำจิ้มด้วยกันสามชนิดด้วยกันค่ะก็คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะลูกค้าแล้วก็ก็จะได้น้ำสมุนไพรสองแก้วนะคะ เมนูถัดไปค่ะเป็นเมนูหมูสามชั้นต้มน้ำปลานะคะปกติแล้วเราก็สามารถทานกับข้าวมันก็ได้แต่ว่าที่ร้านมีข้าวอีกชนิดนึงด้วยค่ะนั่นก็คือข้าวสวยหอมมะลิอัญชันนะเป็นอัญชันจากธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติค่ะไม่ได้ใส่สีผสมอาหาร
ใช่ค่ะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านนะคะสดใหม่ทุกวันนะคะ และอีกเมนูหนึ่งค่ะเป็นเมนู signature นะคะเป็นบะหมี่ไก่ตุ๋นจัมโบ้ค่ะทางร้านจะเสิร์ฟไก่ที่เป็นน่องติดสะโพกทั้งชิ้นให้ลูกค้าเลยนะคะ ค่ะก็อยากชวนทุกท่านนะคะมาลองชิมนะคะเมนู signature ของเรานะคะซึ่งเวลานะคะเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะฝากไก่ต้มน้ำปลาบางจานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ฝากไก่ต้มน้ำปลาบางจานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ